ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนะสมหมายแตก เช้านี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับหลังจากออกกะมาก็ ลัดเลาะตกปลาเช่นเคยนะครับเหยื่อ ก็จะใช้เป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา แล้วก็ ผมเอาอุปกรณ์ชุดนี้มาใช้งานนะครับหลังจาก ที่ทำแขนลอกหักไปนะครับ ก็ตั้งไว้ก็ ฝุ่นเกาะเอาออกมาเคาะสนิมหน่อยจริงๆซื้อแขนมาใส่ตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ออกมาใช้สักทีวันนี้ก็เอาออกมาเคาะสนิมหน่อย โอเคเดี๋ยวสายมาแดดมันร้อนครับเราไปลุยกันเลย มีน้ำไหลด้วยครับน่าโดนมาก ตีไปไหนแล้วนะ อุ้ย วัดขนาดนี้หลุดเฉยเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ย กัดกระชากเลย เดี๋ยวโอ้โห ต้องใช้ gripper ป่ะวะ ลดไปก่อนครับ นี่ครับไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวทะลุปากล่างนะครับ ตัวเบ็ดเข้ามือเลย ได้เลือดจนได้เนี่ยครับมันทะลุปากล่างเนี่ย แล้วมันสะบัดเมื่อกี้นะครับ กัดกระชากเลยตัวนี้ดันน้ำมาเป็นลูกเลยแล้วก็กัดวิ่งเลยนะครับ สายกระตุกเลยก็ต้องตั้งคันขึ้นนะครับแล้วก็ติด นี่ครับมีปลากระดี่อยู่ในปากเนี่ย ตะกะมาก ตัวแรกดันน้ำออกมาจากฝั่งนู้นแหละ วัดน้ำกระจายเรายังหลุดเฉย โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมายสื่อโลด หมายสวยๆนะครับเอาจนได้ นี่ ไซส์นี้ครับ อ้วนๆเลย ดันน้ำออกมาจากข้างตลิ่งนะ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ ยกขึ้นมามันหลุดพอดีบนฝั่ง โอเคครับอ้วนๆหมายนี้ก็ต้องค่อยๆเคาะนะครับใจเย็นๆ ก็พอดีมันลมพอดีครับผมก็เลยเลือกตีตรงนี้แล้วก็สวยมากน่าโดน ลมมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด แดงครับ นั่งเลย มันขยับเหมือนจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ขยับ นึกว่าเป็นโลอ่ะน้ำวนนึกว่าเป็นโล ลมก็แรงโอ้ ช่วงนี้ นี่ครับ ไซส์กำลังกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีส้มนะครับตัวนี้เต็มๆเลย นี่ครับ สีส้มสมหวังก็ พอดีมันขยับให้เห็นพอดีแหละ ขยับเหมือนมันพุ่งออกมากัดลูกปลาครับ แล้วผมก็ตีไปขึ้นผักลากลงเนียนๆเลยออกมาซัดตูม โอเคลมแรงครับ เดี๋ยวลุยกันต่อไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโลด ลมแรงครับ กัดกระชากเลยนะ กัดแล้ว สายกระตุกเลยครับน่าจะโดนตัวเบ็ดเต็มเลยตัวเนี้ยลมแรงนะครับนี่ครับปลาช่อนไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ครับ ปลาช่อนไซส์อ้วนๆเลย ก็มันเป็นช่องนะครับตรงนั้นน่ะ ตีเข้าไปไม่กี่ไม้มั้ง 3-4 ไม้ประมาณเนี้ยรอบแรกกัดผิด แล้วรอบเมื่อกี้กัดกระชากเลย ผมลดคันแล้วสายกระตุกแล้วครับผมก็เลยตั้งคันสวนก็ได้ตัว โอเคลมแรงครับเดี๋ยวลุยกันต่อไวตั้นมันทุกหมายสื่อโลด ขยับอยู่หลายทีอุ้ยตรงนี้มันเด็ดจริงๆครับ โอ้ลม ไม่ได้ ฝั่งนี้ดีกว่าครับ ลมมันมานู่น ขยับอยู่หลายทีครับตั้งแต่ไม้แรกเลย รถก็เยอะ จับยังไงล่ะเนี่ยมันทะลุปากล่างนะ จับยากนิดนึง ลมก็แรงครับ นี่ ไซส์ก็โอเคเลยนะครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีดำตัวนี้ ก็ค่อยๆเขย่าเขย่าเคาะผมเคาะรอมันอยู่นั่นเลยนะ สะบัดข้อมือตึ๊บๆแล้วก็ดูดพาวิ่งไปเลย รู้เรื่องครับ กับปลาช่อนข้างทางเดี๋ยวลุยกันต่อไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด ก็โอเคครับ ได้เวลาแล้วง่วงนอนแล้วครับ แต่ก็ได้สนุกเช่นเคยนะครับผลงานเจ้างูหนามไวตั้นเหยื่อจากค่ายโคราชา ทั้งแดดทั้งลมนะครับ ก็มีผลงานให้ชมเช่นเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องกลับไปพักผ่อนแล้วครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ